สุทั้งหลายเมื่อได้แลเห็นน่าใจตกอกเต้นมาเห็นแบบนี้เอะอะโวยวายตกใจเต็มที่เพราะไม่เคยมีใครที่เห็นมา
ภิกษุทั้งหลายสงสัยไม่สิ้น พระถูกนาคิน กัดกินแล้วนา ต้องทูลกราบบาทองค์พระศาสดาโอ อนิจจาสงสัยจริงๆ
ภิกษุทั้งหลายเลยไปแจ้งสัจจะกับองค์ตถาคตว่านาคนอนขด กำหนดนอนนิ่งคงกินพระตายไม่ไหวติงพระองค์ทรงนิ่งพิจารณา
แล้วจึงเอื้อนโอดนำเผยพ้นออกไป ภิกษุทั้งหลายฟังไว้เถิดนะองค์ตถาคตรู้หมดแปลงมา ว่านาคนาคาศรัทธาพระธรรม
ที่เราบวชให้หนอจะได้บัญญัติไม่บวชให้สัตว์เดรัจฉานต่ำซ้ำบัญญัติเท่านี้สัตว์ผู้มีกรรมห้ามบวชในธรรมขององค์พระสัมมา
ว่าเดรัจฉานต่ำซาคนบ้าคนใบ จะบวชไม่ได้ในพระศาสนาท่านจึงบัญญัติประกาศออกมาเป็นกติกาในพระคัมภีร์
พญานาคตื่นมาช่างน่าสงสารเห็นพระทรงทานท่านได้ตรัสชี้ศาสนาพุทธขอหยุดกันทีการบวชนาคีไม่มีแน่นอน
แล้วจึงกลับพาเสนียดวังไล่จากอารามหนักสุดกำสวนแล้วแต่พระองค์จะเห็นสมควรเศร้าโศกกำสวนคำควรรำพัน
กราบบาทพระองค์ได้ทรงโปรดสวดชายใดนอกจะบวชให้สวดชื่อนาคนั้นแล้วทูลกราบลาสู่เมืองบาดาลตามพระพุทธไม่ทันถึงมีสถานนาคฝากนามที่เท่านี้ละนะ โบราณท่านว่า ให้ทำขวัญเถิดนะ ยึดตำรางโบราณ เอ่ย
นี่แหละนอนพ่อนาคเอ๋ยเมื่อแรกเริ่มเดิมทีนอก่อน